ZTV.
ช่วงนี้หนุ่มเอิร์ธ ปริชญ์เขาจะพาเราไปเจาะลึก Honda CR-V จะเป็นยังไงนั้นตามเขาไปแซดกันเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กันอีกครั้งนะครับกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ The All New Honda CR-V ครับกับเจเนอเรชันที่ 6 แล้วนะครับ เปิดมานี่ตัวนี้ผมต้องบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะครับในตลาดของบ้านเรานะครับ เพราะว่าใน segment นี้เนี่ยคู่แข่งค่อนข้างน้อยนะครับ มี CR-V แล้วก็ CX-5 เท่านั้นซึ่ง CX-5 ก็เก่าพอสมควรแล้วนะครับ วันนี้เรามากับเจ้าคันนี้เลย CR-V รุ่น ES ขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับ เป็นระบบ e:HEV ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันน่าสนใจขนาดไหนครับ ไปดูกันเลยครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า CR-V ตัวนี้เป็นการเปลี่ยนโฉมล่าสุดนะครับ เจเนอเรชันนี้ใช้โค้ดว่า RS นะครับ กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะครับของ CR-V ตัวนี้นะครับ มาพร้อมกับโลโก้พิเศษนะครับที่เป็นสีฟ้าเดินรอบๆนะจะเป็นบ่งบอกว่าเป็นรุ่น e:HEV นะครับ และพร้อมกับระบบ Radar Cruise Control ก็อยู่ในนี้ ไฟหน้าดีไซน์ใหม่นะครับ ใช้เอกลักษณ์เส้นเล็กๆแทนนะครับ แล้วเป็นไฟแบบ sequential เลยนะครับ ก็คือไฟวิ่งนั่นแหละนะครับ เวลาเปิดไฟเลี้ยวด้านหน้า ต่อมาที่ด้านข้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าโปรไฟล์ของรถเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนไปมากมายนะครับ จะเพิ่มความ coupe ด้านหลังมานะครับ แล้วก็ทำให้ตัวถังของรถเนี่ยยาวขึ้นนิดนึงนะครับ ซึ่งทำให้แถว 2 ของเจ้าคันนี้มีlegroom มากขึ้นถึง 15มิลลิเมตรนั่นเองครับ และมาถึงท้ายสุดครับ มีการเปลี่ยนดีไซน์นะครับ เพื่อทำให้มันดูแบบว่า coupe มากขึ้น แต่ว่าก็ยังไม่ได้เหมือนรถ SUV บางคันในตลาดนะครับ ที่มีขนาด coupe แบบหลังคาแทบจะลาดไปเลย เป็นไฟท้ายแบบด้านบนลงมาด้านล่างนะครับ แล้วก็เป็นเส้น 3 เส้นนะครับ ในไฟท้าย 1 2 3 เป็นเอกลักษณ์ของ CR-V Generation นี้นะครับ แต่ว่าเป็นไฟเลี้ยวธรรมดานะ ไม่ใช่ LED เหมือนด้านหน้าที่เป็นแบบไฟวิ่งนะครับ นี่รุ่น CR-V e:HEV ใต้ฝากระโปรงของรุ่น ES ตัว e:HEV ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร ทำงานควบคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัวนะครับ ขับเคลื่อนไปที่ล้อหน้าในรุ่น ES นี่และขับเคลื่อน 4 ล้อในรุ่น RS นะครับ และเกียร์ CVT นะครับ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 204 แรงม้าเมื่อทำงานควบคู่กันนะครับ และแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 335 นิวตันเมตรครับ ขึ้นมาใน CR-V Generation นี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าถ้ามันไม่มี Civic มาก่อนเนี่ยผมจะประทับใจมาก แต่ว่าจริงๆ มันเหมือนใน Civic กับ HR-V นะเป็นดีไซน์เหมือนกันนะครับพวงมาลัยใหม่พร้อมกับเจ้าช่องแอร์ใหม่นะครับดีไซน์ Honeycomb นะมีความสวยงามมากนะครับให้ความ feel retro หน่อยนะครับพอเวลาสตาร์ทรถขึ้นมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าบน Instrument Cluster นะครับจะเป็น Instrument Cluster แบบ Fully Digital แล้วนะครับสามารถปรับได้หลายโหมดนะครับมีโหมดแบบวงกลมแล้วก็โหมดแบบเป็นแท่งนะครับระบบ Adaptive Cruise Control ก็อยู่ด้านขวานี่นะครับ แล้วก็พวก Multi Function อะไรต่างๆ อยู่ด้านซ้าย แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นจอตัวล่าสุดเลยนะครับ Apple CarPlay Android Auto มีมาให้นะครับ Apple CarPlay เป็น Wireless ด้วย ลงมาด้านล่างนะครับ อันนี้เป็นฟีเจอร์ที่ Honda ยังเก็บไว้อยู่นะครับ ก็คือ Air แบบ Physical นะ ปรับได้ง่ายมากเลย ผมชอบกว่า Air Digital เยอะมากเลยก็สามารถปรับได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลากสายตาลงมานานมากเหมือนพวกรถที่ใช้ Air Digital นะครับ ครั้งแรกที่รู้สึกได้เลยขึ้นมาขับนะครับ รู้สึกว่าทุกอย่างมันเงียบลงกว่า generation ก่อนได้ พอสมควรเลยแหละ นอกจากนั้นแล้วในเจ้า Infotainment นี่ก็สามารถปรับระบบ Safety ของรถยนต์ได้ มันก็จะบอกเลยว่าเครื่องยนต์ใช้อยู่หรือเปล่า ชาร์จแบตอยู่หรือเปล่า การขับขี่ปัจจุบันนี่ 14.2 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ แล้วก็วิ่งใกล้ๆอีกเท่าไหร่ ใครนะครับที่สนใจ The New Honda CR-V สามารถไปชมที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศเลย วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สามารถติดตามรายการของเราได้ผ่านช่องทางด้านล่างนี้เลย วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ